สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัว Single Board Computer นะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไป คนจะรู้จักตัว Raspberry Pi นะครับ เป็นหลักนะครับ แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ย Raspberry Pi มีราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ แล้วก็มีคู่แข่งในตลาดออกมาหลายตัว นะครับ วันนี้จะเสนอขึ้นมาก็จะเป็นตัวหนึ่งที่มีสเปค ค่อนข้างใกล้เคียงกับ Raspberry Pi เลยนะครับ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่าและราคาถูกกว่ามากเลยนะครับ ตัวนี้เรากำลังจะพูดถึง Orange Pi นะครับ Zero 3 นะครับ ก็จะเป็น Orange Pi Zero ซึ่งเป็น รุ่นที่ 3 แล้วนะครับ ก็มี Zero 1 Zero 2 Zero 3 นะครับ ก็จะมีรูปร่าง ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี Wi-Fi ในตัวด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีขนาดเล็กมากนะครับ อันนี้คือผมเอากล่องมาใส่แล้วนะครับ ก็ยังเล็กกว่าฝ่ามืออีก ถ้าถอดกล่องออกก็จะเล็กลงไปอีกนะครับ เป็นขนาดที่เล็กมาก แล้วก็ทำงานเป็นคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น top view ของเขานะครับ ก็จะเป็นบอร์ด Single Computer พร้อมทั้งมีตัว GPIO port นะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาใช้สั่งงานได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัว Home Automation หรือ เป็นการ เปิดปิด Read Write ข้อมูล จากตัวเซนเซอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ตเป็นตัวด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัว สล็อตสำหรับใส่ตัว SD card ครับ อันนี้เราก็มาดูว่าฮาร์ดแวร์มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว 26 pin header นะครับ แล้วก็จะมี 10 13 pin function interface นะครับ อันนี้ก็จะรองรับ Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth 5 นะครับ แรมก็จะเป็น DDR4 นะครับ ก็จะมีไซส์ให้เลือก 4 ขนาด1 กิก 1.5 กิก 2 กิก 4 กิกนะครับ ส่วนตัวออกจอนี่ก็จะต้องเป็น Micro HDMI นะครับ แล้วก็จะมีสายช่องเสียบสำหรับ power เป็น Type C นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต USB 2 1 พอร์ต แล้วก็มีพอร์ต Ethernet Gigabit 1 พอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Micro SD card สำหรับใส่นะครับ จะเห็นว่าตัวบอร์ดเนี่ยกว้างแค่ 5 เซนคูณ 5.5 เซนแค่นั้นเอง นะครับ ตัว SD card นี่ก็ ถ้าเรา install เป็น Linux นะครับ minimum requirement ของ size SD card ก็อยู่ที่8 กิก นะครับ ตัว Orange Pi เองเขาไม่ได้ระบุว่า maximum size เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ โดยส่วนตัวผมค่อนข้างมั่นใจว่าใส่ได้เกิน 128 กิกนะครับ ส่วนจะไปได้ถึง1 T หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เขาก็มี expansion board ขายด้วยนะครับ แยกต่างหาก ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอามาเสียบ ข้างบนแบบนี้นะครับ คว่ำลง ก็จะไปเพิ่ม USB 2 มาอีก 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็จะมี IR receiver มี audio output นะครับ แล้วก็มีไมค์ด้วยนะครับ อันนี้จะขายแยกต่างหาก เรามาดู specification นะครับ ก็ตัว CPU นี่จะรันที่ 1.5 GHz นะครับ แล้วก็มี GPU เป็น Mali G31 นะครับ Memory สูงสุดก็อยู่ที่4 กิกนะครับ แล้วแต่ว่าเราเลือกซื้ออะไรนะครับ Wi-Fi ก็ support Wi-Fi 5 Bluetooth 5 นะครับ Network ก็ support Gigabit นะครับ อันนี้น่าสนใจมากคือวิดีโอเขา รองรับได้ถึง 4K เลยนะครับ แต่เขามีแค่มอนิเตอร์เดียวนะครับ ถ้าเทียบกับ Raspberry Pi เนี่ย Raspberry Pi อาจจะมี สองมอนิเตอร์รองรับได้2มอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ USB ก็จะมีแค่ 1 แต่ว่า ก็บอกคูณ 3 ก็ต่อเมื่อใช้ expansion board นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 2 นะครับ ก็จะมี 26 pin เป็น GPIO interface แล้วก็อีก 13 pin GPIO interface นะครับ ก็ power input ก็เป็น 5 โวลต์ 3 แอมป์ OS ที่รองรับก็จะมี Android 12 Debian 11 Debian 12 Ubuntu 22.04 ซึ่ง เป็นเวอร์ชัน LTS ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็รุ่นเก่าลงไปรุ่นหนึ่งก็ Ubuntu 20.04 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคเมื่อเทียบกับตัว รุ่นก่อนหน้าคือ Pi Zero 2 นะครับ ก็จะเห็นว่า CPU เนี่ยจะเป็นอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น H618 แล้วก็ตัว Storage ตัว SPI Flash ก็เพิ่มเป็น 16 เมกจากเดิมนะครับ ความเร็ว CPU ก็ 1.5 กิก ก็พอๆกับ Raspberry Pi Raspberry Pi ได้ถึง 1.8 นะครับ ก็สูสีกัน แล้วก็ Memory ก็เป็น DDR4 จากของเดิมเป็น DDR3 นะครับ แล้วก็ Memory ได้ถึง 4 กิกนะครับ เป็น Dual Band Wi-Fi Bluetooth 5 Gigabit ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแค่การติดตั้งโดยใช้ Ubuntu เท่านั้นนะครับ ส่วนท่านจะไปใช้ Debian หรือ Android อะไรก็ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ แต่เราจะไม่ได้พูดถึงนะครับ อันดับแรกคือเราต้องไปที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ เพื่อไปดาวน์โหลดตัว image file มานะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่เว็บไซต์นี้เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมสำหรับ Write Image File นะครับ ถ้าท่านมีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าท่านไม่มีก็เลือกใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เมื่อท่านได้ Image File มาแล้วนะครับ ให้ท่าน extract Image File ออกมาจะได้เป็นไฟล์ .img นะครับ ท่านก็เอาโปรแกรมตัวนี้นะครับ Balena เนี่ยนะครับ write เข้าไปที่ SD card เข้าไปนะครับ ท่านก็จะได้ตัว SD card ไปเสียบในบอร์ด ซึ่งพร้อมจะบูตเป็น Ubuntu ขึ้นมาได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราจะ fix IP address นะครับ โดยที่ว่าระบุไปเลยในตัวขั้นตอนการบูตนะครับ เราจะต้องเอา SD card ที่เรา write image file เมื่อกี้เนี่ยนะครับขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเปิดไฟล์เข้าไปที่ boot directory แล้วก็ไปเปิดไฟล์ orange pi first run text template นะครับ แล้วก็ edit ไฟล์นะครับ แล้วก็เซฟใหม่ให้เป็นไฟล์นี้นะครับ เนื่องจากว่าไฟล์นี้มันเจ้าของไฟล์สิทธิ์ของไฟล์มันเป็น root นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเปิดด้วย root นะครับ หรือ sudo เข้าไปเพราะไม่งั้นท่านจะเซฟไฟล์เป็นตัวนี้ไม่ได้นะครับ ท่านก็เซฟไฟล์เป็นตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูจากรายละเอียดขั้นตอนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะแสดงรายละเอียดอีกทีหนึ่งในขั้นตอนที่เราต้องการ set up ตัว IP address ของ Network นะครับ ให้เราเปิดด้วย file System ของ Linux นะครับ ในกรณีนี้ของ Windows ก็อาจจะมองไม่เห็น file System นี้นะครับ ท่านอาจจะต้องใช้ตัว Linux นะครับ ซึ่ง Windows ก็คงจะ support ด้วยระบบ WSL นะครับ ให้ท่านเข้ามาที่โฟลเดอร์ boot นะครับ จากนั้นมันจะมีไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่า orange pi first run text template นะครับ ให้ท่านเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นท่านก็มา edit ค่าตรงนี้นะครับ ตัวแรกนี้เขาบอกว่า ให้ลบ ถ้าเซตเป็น 1 ปุ๊บก็คือให้ลบไฟล์นี้หลังจากรันครั้งแรกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราควรจะต้องลบนะครับ ถ้าไม่ลบมันก็จะมารันไฟล์นี้ทุกครั้งนะครับ ก็เซตให้เป็น 1 ไปนะครับ ตัวที่ 2 ก็เป็นการ change default ของตัว Wi-Fi กับตัวพอร์ตของอินเทอร์เน็ตนะครับ Ethernet นะครับ ซึ่งเราก็ควรจะเปลี่ยนให้มันเป็น 1 นะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเรา enable ทั้ง Ethernet แล้วก็ Wi-Fi พร้อมกันเนี่ย Wi-Fi มันจะมี priority สูงกว่าอินเทอร์เน็ต แต่จริงๆ จากเท่าที่ผมใช้งานนะครับ มันจะเอาอินเทอร์เน็ต เป็นหลักก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะ โดยปกติแล้ว Wi-Fi จะไม่ enable นะครับเมื่อมีค่าเป็น 0 ถ้าเราต้องการใช้ Wi-Fi เราก็ปรับเป็น 1 ถ้าเราไม่ใช้พอร์ตอินเทอร์เน็ตเลยเราก็ปรับตรงนี้เป็น 0 หรือถ้าเราใช้ทั้งคู่เราก็ปรับเป็น 1 นะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็น 1 1 นี้ทั้งคู่นะครับเวลาเราไปเซต IP address ข้างล่างต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็น IP address ของ Ethernet นะครับ ไม่ใช่ของ Wi-Fi หลังจากนั้นถ้าเราจะใช้ Wi-Fi เราก็ต้องมาเซตตัว SSID นะครับ แล้วก็ Password ของตัว Wi-Fi Gateway ของคุณนะครับว่า ตัว Wi-Fi Access ของคุณว่าเป็นรหัสผ่านคืออะไร ก็เซต2อันนี้นะครับ ตัว Country Code ก็ใส่เป็นถ้าเป็นคนไทยก็เป็น TH ไปนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็เป็นของอังกฤษก็เป็น GB นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา fix IP address โดยปรับค่านี้เป็น 1 นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ใส่ IP address ที่เราต้องการใช้ไปนะครับ แล้วก็ set gateway นะครับ ส่วน DNS เนี่ยเราก็ปล่อยตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ ก็จะใช้เป็นของตัว Google เป็น DNS ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ save ไฟล์นะครับ ให้เซฟเป็น Orange Pi first run text เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องมี template ให้เราเซฟ แต่ในเคสนี้มันเซฟไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวเนี้ย มันเป็น เจ้าของไฟล์คือ root เพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดด้วย root นะครับ คุณอาจจะต้องเปิดด้วย terminal ขึ้นมา แล้วก็เซตให้มันเป็น ใช้คำสั่ง sudo นะครับ สมมติผมใช้ nano ก็ไป nano นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ password เข้าไป หลังจากนั้นเราก็ edit แล้วก็กด Ctrl X ออกมา หรือกด Save หรืออะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ ก็กด Save ไป มันก็จะได้เป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมาที่เป็นนามสกุลจุด text เฉยๆ ส่วนตัวจุด template เราเก็บไว้เผื่อในอนาคตเราจะมาแก้อีกทีหนึ่งเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวแก้ แต่พอมันมีไฟล์จุด text ขึ้นมา พอเราเอาตัว SD card เนี่ยนะครับ ไปเสียบในตัว Orange Pi แล้วเราบูตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอมันรันครั้งแรกเสร็จเนี่ย มันก็จะลบ ไฟล์ .text ทิ้งไป โดยอัตโนมัติครับ หลังจากท่านได้ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถบูตตัว Orange Pi Zero 3 ขึ้นมาได้เลยนะครับ ในกรณีของผมเนี่ย ผมจะไม่ได้ทำการต่อมอนิเตอร์แล้วก็คีย์บอร์ดไปเข้ากับตัวนั้นเลยนะครับ แต่ผมจะ connect ตัวคอมพิวเตอร์ตัวบอร์ดตัวนี้ผ่านคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในตัวบอร์ดเองเนี่ยเขารองรับตัว SSH มาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็ connect ผ่าน SSH ได้เลยนะครับ ในกรณีของตัว Linux เราก็เรียกคำสั่ง SSH Orange Pi at IP address ตามที่เราเซตไว้เลยนะครับ IP address ท่านเป็นอะไรก็ใส่ไป หลังจากนั้น ท่านก็ใส่ password ขึ้นมา มันก็จะโชว์ เป็นหน้าตาเหมือนตอนนี้ท่าน connect เข้ากับ Terminal ของตัว Linux เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัว Orange Pi เนี่ย มันมาพร้อมกับตัว VNC Server เลยนะครับ ท่านสามารถ Connect ดูเป็น Desktop เป็นจอเป็นกราฟิกเป็น GUI ได้เลย ผ่านตัว VNC Viewer นะครับ ขั้นตอนก็คือหลังจากท่าน Connect ผ่าน SSH ไปแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านพิมพ์คำสั่ง sudo set -vnc.sh นะครับ มันก็จะ enable ตัว VNC ขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งมันจะถามว่ามาจะเป็นแบบ read only ไหมให้ตอบ no ไปก็ตอบ n ไปนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะทำให้เสร็จเรียบร้อย พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ท่านก็เปิดโปรแกรม VNC Viewer เข้าไปดูเลยนะครับ ผ่านพอร์ต 5901 นะครับ โดยใช้ user password คือ Orange Pi password ก็คือ Orange Pi เหมือนกัน หรือท่านอาจจะใช้ user root ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น user root ก็ password Orange Pi เหมือนกันนะครับ ก็ตัวคอมพิวเตอร์นี้มาพร้อมกับ user password 2 อันนี้โดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัว Orange Pi นะครับ เป็น Ubuntu นะครับ Orange Pi ที่เป็นตัว Desktop นะครับ ท่านก็สามารถมีเปิด Terminal รันได้ มี File Manager นะครับ จัดการได้นะครับ ท่านก็สามารถสร้าง install พวก Samba ก็ได้นะครับ แล้วก็ท่านก็สามารถแชร์ Network เข้ากับ แชร์ระบบ file System ของตัว Orange Pi เนี่ยเข้ากับระบบ Network ของท่านได้เลยนะครับ มีสามารถ setting ได้ setting อันนี้เป็น Orange Pi Config ที่ ได้กล่าวไว้ในตัว ตอน Connect ผ่านตัว SSH นะครับเนี่ยมันก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ท่านสามารถ config system ได้ set CPU speed set อะไรพวกนี้นะครับ set network ได้ อะไรพวกนี้ ตั้ง time zone host name หรือ install third party software อะไรพวกนี้นะครับ ในส่วนตัวผมตอนนี้ผมใช้ No Machine แทน VNC นะครับ เพราะว่า No Machine เนี่ยเขาสามารถ รองรับจอที่ละเอียดได้มากกว่าและสามารถ ส่งต่อเดี๋ยว สามารถทำไฟล์ transfer ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Connection Display เราสามารถเซต Display ได้หลายแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างคร่าวๆของรูปร่างหน้าตานะครับ ก็จะเหมือนกับ Windows หรือ Linux ทั่วไปเลยนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการตัว Edit ต้องการแก้ไข Configuration ของตัวระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว System ตัว Security ตัว Network หรือจะเพิ่มตัวซอฟต์แวร์ Third Party อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ หลังจากท่านล็อกอินโดยใช้ SSH แล้วนะครับ ให้ท่านพิมพ์ประมาณว่า sudo orange pi config นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ท่านก็สามารถเลือก edit ที่จะเป็น System Network หรือ ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ ซึ่ง System นี้ท่านอาจจะไปเซตตัว Security ได้ หรือท่านอาจจะปรับความเร็ว CPU Minimum Maximum อะไรได้นะครับ ตรงนั้น Network ท่านก็สามารถเซต IP address ได้นะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ Third Party ก็อาจจะเป็นพวก GIMP หรือพวกอะไรพวกนี้หรือ LibreOffice นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย Orange Pi เนี่ยมันมาพร้อมกับ Docker โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ท่านสามารถ enable Docker ได้หลังจากท่าน connect SSH แล้วโดยใช้พิมพ์คำสั่งว่า enable docker enable docker.sh นะครับ ออก Docker ทำงานอัตโนมัติโดยทุกครั้งเลย ไม่ว่าท่านจะปิด Orange Pi แล้วเปิดใหม่กี่ครั้งเนี่ย Docker ก็จะทำเริ่มต้นใหม่เสมอ แต่ในขณะที่เป็น VNC Server เนี่ยถ้าท่าน shutdown Orange Pi แล้วเนี่ยท่านเปิดมาใหม่เนี่ยมันจะไม่เปิด นะครับ ท่านต้องมา enable ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ตัว Orange Pi ตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ สามารถทำอะไรได้เหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมเอาตัวนี้มาเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เลย ก็คือเปิดมันทิ้งไว้ทั้งคืนเลย 24/7 เลยนะครับ เพราะว่ามันกินไฟได้ต่ำมาก แล้วก็ สามารถทำงานได้ รวดเร็วพอสมควร ถ้าท่านไม่ได้มี traffic อะไรที่เป็นแบบ load มหึมานะครับ ท่านสามารถใช้งานตัวนี้เป็นตัว เซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะแสดงวิธีทำตัวนี้นะครับ ก็คือใช้เป็น install web server ผ่าน Docker นะครับ แล้วก็ทำการเปิดพอร์ต เพื่อเชื่อมต่อกับ DNS server นะครับ สมมุติว่าเราไปจด domain name ไว้ที่ตัว GoDaddy เราจะทำยังไงให้สามารถพิมพ์ชื่อเว็บ แล้วมันมาที่ ตัวเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่บน Orange Pi ของเราในบ้านเราได้เลย เพราะว่า IP address ของเราเนี่ยมันเป็นแบบตัว Dynamic นะครับ ไม่ใช่เป็น Static เราก็จะมีวิธี Set up ตัว DNS ที่เป็นแบบ Dynamic กับ GoDaddy ให้มัน point มาที่เครื่องของเราได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ